พรรคสร้างอนาคตไทยเดินหน้าเปิดตัวผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคต่อเนื่องล่าสุดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้เตรียมลงพื้นที่นราธิวาสปักหมุดเปิดนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจสามจังหวัดชายแดนใต้ฝากคนฝากนโยบายพรรคให้พี่น้องชาวนราธิวาสได้พิจารณานายนฤทธิ์เชยกินรองหัวหน้าพรรคและโฆษกพรรคเปิดเผยว่าในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคพร้อมด้วยดร.อุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคนายสันติกิรนันท์รองหัวหน้าพรรคและประธานนโยบายพรรคนายวัชระกนิการองเลขาธิการพรรคและประธานภาคกลาง นายรักพงษ์เซ้งเจริญกรรมการบริหารพรรคและนางสาวโชนรังสีเฉลิมชัยกิจรองโฆษกพรรคจะลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อเปิดเวทีปราศัยและพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ณโรงแรมอิมพีเรียลจังหวัดนราธิวาสโดยพรรคจะมีการเปิดตัวผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดนราธิวาสและปราศัยเปิดนโยบายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของพรรคสร้างอนาคตไทยที่จะอาสาเข้ามาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้พิจารณาทั้งตัวบุคคลและนโยบายของพรรคซึ่งพรรคสร้างอนาคตไทยมั่นใจว่าจะสามารถปักหมุดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสได้และจะทยอยเดินหน้าเปิดตัวผู้แสดงเจตจำนงเป็นว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคในพื้นที่อื่นๆของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป